วันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางพนิดาสิริยุทธโยธิน แม่ของดาราสาวผู้ล่วงลับ แตงโมภัทรธิดา เปิดเผยถึงกรณีที่มีกระแสข่าวว่านายช้างบอดี้การ์ดจะมาแจ้งความดำเนินคดีที่สน.บางซื่อ หลังจากนายชัยวัฒน์อดีตที่ปรึกษากฎหมายกล่าวพาดพิงนายช้างมีภาพจูบกับแม่แตงโมว่าตนเองและนายช้างจะไม่แจ้งความเรื่องดังกล่าว เพราะมองว่าเป็นเรื่องไร้สาระและไม่ใช่ประเด็นหลัก เพราะประเด็นหลักก็คือต้องการแจ้งความดำเนินคดีกับนายชัยวัฒน์ข้อหายักยอกทรัพย์ซึ่งประเด็นเรื่องชู้สาวนั้นเป็นไปไม่ได้ เพราะตนเองอายุ หกสิบเจ็ด ปี และนายช้างอายุ หกสิบสอง ปีแล้ว อายุปูนนี้แล้วจะไปทำอะไรกันได้ เพราะมองว่าที่มีประเด็นนี้เกิดขึ้น เพราะนายชัยวัฒน์แอบชอบตนเองและหึงหวง ตั้งแต่ที่นายช้างเข้ามา นายชัยวัฒน์ก็มักจะมีพฤติกรรมก้าวร้าวกับนายช้าง และที่น่าสังเกตคือ นายชัยวัฒน์โทรมาหาตนเองทุกวันวันละสองชั่วโมง และมักจะคุยด้วยถ้อยคำอ่อนหวาน น้ำเสียงอ่อนโยน ซึ่งตนเองมองว่าผิดปกติวิสัย เพราะคนเราทำไม่ชอบกันจะไม่โทรมาหาทุกวันแบบนี้ ส่วนนายช้างจะออกมาชี้แจงถึงเรื่องที่โดนพาดพิงหรือไม่นั้น แม่แตงโมระบุว่าจากที่คุยกันแล้วตนเองมองว่าไม่จำเป็น เพราะตนเองไม่ใช่ดารา ถึงแม้ว่าจะมีการพาดพิงว่าจะให้นายช้างไปเอาใบหย่าจากภรรยา ซึ่งเรื่องดังกล่าวไม่เป็นความจริง และการที่นายชัยวัฒน์นำเรื่องชู้สาวมาพูด เพราะต้องการเบี่ยงประเด็นเรื่องเงินเยียวยา ซึ่งตอนนี้ตนเองได้ให้ทนายเดชา กิติวิทยานันท์ยกเลิกสัญญาแล้วค่ะ